อ่าสวัสดีครับนะครับผมโค้ชโจ๊กนะนะต่อนะครับต่อวันนี้มาเรื่องของการให้อาหารสมองนะครับ วันนี้มาในเรื่องของ มีคนถามผมมาเยอะนะครับว่าทำไมโค้ชถึงมา ทำโครงการที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีคนถามผมมานะครับถ้าคุณฟังไลฟ์นี้จบนะ คำถามคำถามที่คุณถามผมเนี่ยจะได้คำตอบเลยว่าทำไมผมถึงเลือกมาทำอสังหาในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ จะได้ไลฟ์ตอบคำถามตั้งแต่วันนี้เลยนะครับจะได้ หลายๆคนว่าเอ๊ะโค้ชเลือกทำเลยังไงนะครับทำไมถึง อ่าจังหวัดบุรีรัมย์มันมีโอกาสอะไรโค้ชมองเห็นอะไรทำไมถึง เลือกมาพัฒนาธุรกิจอสังหาในจังหวัดบุรีรัมย์นะเดี๋ยวผมมาบอกสามปัจจัยหลักที่ผมตัดสินใจมา ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่านะครับ ใครเข้ามาแล้วกดทักทายเข้ามาแล้วนะครับใครอยากฟังว่าปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมันน่าทำหรือมันส่งเสริมหรือปัจจัยบวกอะไรนะครับที่ ทำให้มันน่าทำนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับผมมองอย่างนี้นะครับคือจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับเนื่องจากผู้ชายคนหนึ่งนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเนวินชิดชอบนะครับ แกก็มีวิสัยวิสัยทัศน์นะครับต้องการจะพัฒนาบุรีรัมย์ให้เป็น sport city นะครับแล้วแกก็ลงทุนเม็ดเงินมหาศาลนะครับที่จะสร้างสนามฟุตบอลนะครับสร้างสนามกีฬานะครับ สนามแข่งฟุตบอลนะครับสนามแข่งรถนะครับที่สามารถจัดงานระดับโลกได้ แกก็มาพัฒนาหรือมาสร้างบุรีรัมย์ให้กลายเป็นเมือง sport city นะครับ ทีนี้นะครับแกก็มีวิสัยทัศน์ว่าแกจะทำแกจะดึงนะครับดึงคนนะครับดึงคนต่างจังหวัดดึงคนใน ทุกๆที่นะครับมาพักผ่อนในจังหวัดบุรีรัมย์หรือมาดูกีฬาหรือมาทำกิจกรรมที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ก็เลยมีงาน มีงานเดือนหนึ่งนะครับอย่างน้อยหนึ่งกิจกรรมนะครับต่อเดือนนะครับแต่ส่วนใหญ่จะจัดที่ สองถึงสาม กิจกรรม ที่แตกต่างกันนะครับ ผู้ชายที่ชื่อเนวินเนี่ยเขามองอย่างนี้ คือยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมที่จัดเช่นบุรีรัมย์มาราธอนนะครับหนึ่งในกิจกรรมบุรีรัมย์มาราธอนนะครับนักวิ่งมาราธอนหลัก สามหมื่น ห้าหมื่น คนเนี่ยครับ เข้ามาในจังหวัดบุรีรัมย์ เข้ามาก็ต้องเอาหัวมานอนด้วย นอนที่ไหนนะครับนอนที่ไหนก็ต้องเช่าโรงแรมนอน เอาท้องมาด้วยก็ต้องกินข้าวครับกินที่ไหนก็ต้องซื้อ กับข้าวซื้อของกินในจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ แล้ว นักวิ่งมาราธอนเข้ามาเนี่ยไม่รู้กี่ชีวิตเข้ามาบางคนก็พาครอบครัวมาด้วยพาลูกพาหลานพาเมียมาด้วย นะครับมาถึงก็มานอนนอนเสร็จก็วิ่งวิ่งเสร็จก็เที่ยวก็ใช้เงินนะครับอันนี้แค่หนึ่งกิจกรรมนะครับ หลังจากบุรีรัมย์มาราธอนหนึ่งอาทิตย์ จัด ลิซ่าอีกนะครับแบ็คพิงค์มาอีกนะครับอ่าพอนักมาราธอนกลับไปยังไม่ทันห้องโรงแรมยังไม่ได้เคลียร์ทำความสะอาดเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ซักผ้าปูที่นอนเลยนะครับวัยรุ่นจากกรุงเทพจากทั่วทุกประเทศแหละครับก็มาก็มาที่บุรีรัมย์อีก ก็ โรงแรมยังไม่ได้พักยังไม่ได้ซักผ้าเลยนะครับวัยรุ่นก็มาอีกคนแก่กลับไปนะครับนักวิ่งไม่ใช่คนแก่ <laughs> พูดผิด นักวิ่งกลับไปนะครับ วัยรุ่นมานะครับ หลังจากวัยรุ่นกลับไปดูลิซ่าแบ็คพิงค์เสร็จกลับไปหลังจากนั้นจัดกิจกรรม รถมอเตอร์ไซค์นะครับบิ๊กไบค์นะครับ ก็จะเป็นอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เข้ามา อะไรรวมหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ อ่ะเข้ามานะครับ อันนี้คือ เหตุผลนะครับอันดับแรกก่อนมันเป็นเมืองที่กำลังจะเจริญเติบโตนะครับเป็นไม่ใช่เมืองที่เติบโตแล้วนะ เป็นเมืองที่กำลังเจริญเติบโตนะครับเศรษฐกิจกำลังโตนะครับเมืองกำลังพัฒนาเมืองกำลังต้องการโครงสร้างพื้นฐานนะครับต้องการอะไรคำว่าโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ที่พักนะครับโรงแรมนะครับ ร้านอาหารนะครับห้างต่างๆกำลัง ทุกนะครับเม็ดเงินทั่วประเทศนะครับทุกๆหน่วยงานทางธุรกิจนะครับก็ มองแล้วก็กำลังโยกย้ายเข้ามาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับถ้าเราเข้ามาในตัวจังหวัดนะครับเราจะเห็นห้างโมเดิร์นเทรดขนาดใหญ่เกือบครบแล้วนะครับ เกือบครบแล้วแต่ภายในปีสองปีนี้นะครับโมเดิร์นเทรดขนาดใหญ่ก็ก็คงมาเกือบครบทุกห้างนะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคุณจิ๋วนะครับสวัสดีคุณรัชพลนะครับโตสงครามเนาะสวัสดีครับโค้ชบอกงี้นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ มาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงตัดสินใจมาทำธุรกิจในจังหวัดบุรีรัมย์เนาะอันนี้ปัจจัยแรกก่อนนะที่ คือตราบใดที่ผู้ชายที่ชื่อเนวินยังอยู่ที่นี่นะครับ กิจกรรม หนึ่งเดือนเนี่ยคงไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม กิจกรรมนะครับกิจกรรมระดับประเทศนะครับที่เรียกคนจาก พื้นต่างพื้นที่เข้ามามาพักผ่อนมานอนมากินนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับจะเรียก เพิ่งจบงานว่าวไปนะครับงานว่าวงานว่าวบุรีรัมย์นะครับอ่า คือจัดเทศกาลว่าวบุรีรัมย์นะครับก็คนก็มาหลัก สามหมื่น สี่หมื่น คนเข้ามานอนพักที่จังหวัดบุรีรัมย์ จบงานว่าว โรงแรมยังไม่ได้ซักผ้าปูที่นอนยังไม่ได้ซักผ้าเช็ดตัวเลยนะครับจัดงานบุรีรัมย์มาราธอนต่อนะครับ ไฟแสงสีไฟก็ชุดเดิมนะครับก่อนงานว่าวมีอะไรนะครับก่อนงานว่าวก็มีแสงสีไฟเขากระโดงนะครับแสดงเทศกาลแสดงแสงสีแสงสีเสียงไฟนะครับที่ภูเขาไฟ เขากระโดงนะครับซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วแต่เราจัดย้อนยุคไปอีกทีนึงว่าตอนภูเขาไฟมันระเบิดยังไงนะครับคนก็ไปดูจัดเป็นสิบวันนะครับคล้ายๆงานกาชาดนะครับแต่ว่าแสดงเทศกาลแสงสีเสียง นะครับพอจบงาน คือเดือนนั้นทั้งเดือนก็สี่กิจกรรมแล้วนะครับเริ่มจากเทศกาลแสงสีเสียงภูเขาไฟนะครับต่อด้วยงานว่าวต่อด้วยบุรีรัมย์มาราธอนนะครับต่อด้วยคอนเสิร์ตลิซ่าแบ็คพิงค์มานะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับกิจกรรมและจะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดนะครับ กิจกรรมแบบนี้มันจะเกิดขึ้นตลอดนะครับตลอดทั้งปี เดือนละอาทิตย์ละหนึ่งกิจกรรมอาทิตย์ละหนึ่งกิจกรรมเพื่อดึงคนเข้ามาพักผ่อนมาร่วมกิจกรรมที่บุรีรัมย์นะครับ อันนี้คือปัจจัยแรกเนาะพอเข้ามานะครับก็ต้องการที่พักต้องการอาหารนะครับทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ ชาวบ้านรอบๆตัวเมืองหรือรอบๆทั้งหมดเนี่ยก็จะเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นหรือรวยขึ้นนั่นแหละรวยขึ้นก็ต้องซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้ออะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พูลวิลล่านะครับยังไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็น บ้านเช่านะครับอย่างเงี้ยยังไม่มีนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าอ๋อมันเป็นเมืองที่กำลังเติบโต แล้วเมืองที่เติบโตแล้วล่ะครับเช่นอะไรบ้างนะครับเชียงใหม่นะครับระยองนะครับอุดรนะครับขอนแก่นนะครับอย่างเงี้ยเป็นเมืองที่โตแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสามปีห้าปีข้างหน้านะครับบุรีรัมย์ก็จะตามขอนแก่นตามอุดรนะครับ คงไม่ตามระยองนะครับคงตามเชียงใหม่นะครับคงไล่กันไปภายในสามปีห้าปีนี้นะครับขนาดของเศรษฐกิจ ขนาดของเศรษฐกิจคงไล่ไล่กันใกล้เบียดนะครับเบียดซ้ายเบียดขวากันแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเห็นโอกาสก็เลยเข้ามาทำก่อนอันนั้นคือปัจจัยที่หนึ่งนะครับปัจจัยที่หนึ่งปัจจัยสนับสนุน ปัจจัยที่สองนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผมเองนะครับเป็นคนพื้นที่นะครับเข้าใจพื้นที่ เข้าใจวัฒนธรรมเข้าใจธรรมเนียมปฏิบัติของคนที่นี่ดีเข้าใจความคิดเข้าใจรูปแบบการใช้ชีวิต ซึ่งไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะครับในวัฒนธรรมหรือของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ นะครับผมเข้าใจวัฒนธรรมของที่นี่เข้าใจความต้องการนะครับเข้าใจ พฤติกรรมผู้บริโภคของจังหวัดนี้ดีนะครับและสำคัญอ่า พอผมเข้าใจนะครับพอผมจะทำธุรกิจอสังหาสิ่งต่อมาที่ผมทำก็คือปัจจัยที่สองแล้วนะครับผมมาเตรียมโครงสร้างพื้นฐานของที่เนี่ยไว้ให้พร้อมนะครับ พร้อมให้ใครนะครับ พร้อมให้กับคนที่เห็นโอกาสของการเติบโตของบุรีรัมย์นะครับผมอาจจะเตรียมที่ดินไว้นะครับ การจะเตรียมที่ดินหรือพัฒนาที่ดินไว้เนี่ยครับหรือการจะปรุงที่ดินไว้สำหรับนักลงทุนนักอสังหาทั้งหมดนะครับ ผมจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่ผม ผมต้อง connection กับเขาก็คือ กรมที่ดิน การประปา การไฟฟ้า ธนาคารนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นพันธมิตรนะครับ เป็น partner ที่ดีต่อกันแล้วนะครับ การที่ผมมาเตรียมโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในการทำธุรกิจนะครับ ไม่ว่าสำคัญสุดก็คือกรมที่ดินนะครับ ก็กลาย ก็มาเตรียมโครงสร้างพื้นฐานเตรียมรองรับกับนักลงทุนและถ้าใครอยากลงทุนในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อย่างน้อยมีผมนะครับ โค้ชโจ๊กนะครับ เข้ามา ถางทางปูเสื่อนะครับ ปูพรมแดงไว้ให้ท่านเดินแบบสบายแล้วนะครับ แค่เข้ามาในจังหวัดบุรีรัมย์แค่มาถามผมว่าอำเภอไหนเป็นยังไง อำเภอนี้น่าลงทุนไหมอำเภอนี้โตไหมนะครับ อัตราการโอนเป็นยังไงนะครับ สถิติการโอนในแต่ละ แต่ละเดือนแต่ละปีเป็นยังไงนะครับ แค่มาข้อมูลตรงนี้ผมเตรียมไว้ให้หมดแล้ว แค่อยากรู้นะครับ เดินเข้ามาถามผมก็ได้นะครับ แล้วคู่แข่งก็ยังไม่เยอะนะครับ คู่แข่งในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยน้อยมาก คู่แข่ง ใหญ่ๆเขาก็หนุนไปเชียงรายหนุนไปเชียงใหม่นะครับ ไปอุดรไปขอนแก่น นะครับ น้อยคนที่ยังมองเห็นว่าบุรีรัมย์เนี่ยเป็นเมืองที่กำลังโตนะครับ อันนี้ ปัจจัยข้อที่สองนะครับ โครงสร้างพื้นฐานผมเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับ โครงสร้างพื้นฐานของการทำธุรกิจอสังหามีอะไร มีที่ดิน มีธนาคารนะครับ ธนาคารปล่อยกู้ นะครับ กรมที่ดินแบ่งแยกที่ดินจัดสรรที่ดินนะครับ การไฟฟ้าการประปานะครับ ขยายเขตน้ำขยายเขตไฟนะครับ ครบหมดแล้วนะครับ ผมได้เตรียมโครงสร้างพื้นฐานไว้ครอบคลุมพื้นที่นะครับ เกือบจะทุกอำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับ แล้วผมก็จะยึดพื้นที่บุรีรัมย์เนี่ยครับเป็นฐานการผลิตนะครับ เป็นฐานในการทำธุรกิจนะครับ อาจจะไม่ไปบุกกับเขาที่โคราชหรอกครับ เพราะว่าเลือดสาดแน่ถ้าเข้าโคราชนะครับ คือ แข่งขันกันดุเดือดมากนะครับ มันต้องมีเจ็บตัวบ้างนะครับ มีคนชนะก็ต้องมีคนแพ้นะครับ ถ้าแข่งขันกันดุเดือด แต่สำหรับที่บุรีรัมย์นี้ผมแทบจะไม่มีคู่แข่งก็ได้นะครับ ว่าแต่ แทบน้อยนะครับ ถึงมีก็น้อยนะครับ คู่แข่งยังไม่ได้น่ากลัวเหมือน เหมือนโคราช เหมือนทุนใหญ่โคราชนะครับ อ่า อันนี้ปัจจัยที่สองที่ผมเลือกมาทำธุรกิจนะครับ แล้วปัจจัยที่สามนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเมืองมันกำลังโต พอโตเสร็จก็ ก็ต้องการโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ต้องการ ต้องการบ้าน ต้องการปั๊มน้ำมัน ต้องการโชว์รูมรถยนต์นะครับ เมืองกำลังโต แล้วก็ ร้านวัสดุก่อสร้างก็เข้ามาเปิดโมเดิร์นเทรดเกี่ยวกับใหญ่ๆนะครับ เศรษฐกิจมันก็หมุนเวียนนะครับที่นี่นะครับ คือ ถนนนะครับ ก็ทำกันนะครับ แผ่นปูน เรียกว่าโม่กัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เรียกปัจจุบันเนี่ยอย่างยกยกตัวอย่างง่ายๆนะ เราจะไปดูธุรกิจที่ไหนมันบูมหรือไม่บูมนะครับ เข้าไปดูแผ่นปูนก่อนนะครับ ผมเข้ามาเห็นแผ่นปูนที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เรียกว่าแม้แต่แผ่นปูนในอำเภอเล็กๆนะครับ เรียกว่ารถปูนวิ่งกันไม่เคยได้หยุดนะครับ โม่โม่นี่ plant นี่แทบโหลดโหลดแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงครับโหลดปูนนะโหลดไม่ทันนะครับ รถปูนยี่สิบคันบาง plant เนี่ยวิ่งวนไปวนมาเนี่ยวิ่งไม่ทันนะครับทั้งเทถนนคอนกรีตทั้งเท ตึกทั้งเทห้างทั้งโอ้เยอะมากนะครับห้างเริ่มเข้ามาแล้วนะครับทั้งโชว์รูมคือการก่อสร้างเริ่มบูมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาทำธุรกิจ ก่อนใครนะครับ ก็อันนี้คือเหตุผลนะครับที่ผมเข้ามาทำธุรกิจที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วสำคัญก็คือผมเป็นคนที่นี่นะครับเข้าใจวัฒนธรรมสีผิวของที่นี่ดีนะครับว่า ธรรมเนียมปฏิบัติของเขาเป็นยังไงนะครับส่วนว่างๆผมก็ขับรถไปสอนสอนทุกอาทิตย์ครับที่กรุงเทพก็ขับรถไปกลับอยู่ดีนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ทำมาหากินนะครับจุดที่สองที่ผมไปทำก็จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เป็นเมืองอุตสาหกรรมเป็นหนึ่งในเมือง อี อี ซี นะครับผมไปทำอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางก็คือผมเลือกทำเล ทำเลระหว่างอำเภอสนามชัยเขตนะครับซึ่งเป็นอยู่ตรงกลางระหว่างสองนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็คือ นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่เฟสสองนะครับและนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์นะครับอำเภอสนามชัยเขตเนี่ยเป็นอำเภอตรงกลางของสองนิคมอุตสาหกรรมนี้นะครับผมก็เลยเลือกไปทำที่ อำเภอสนามชัยเขตนะครับเพื่อรองรับ พนักงานหรือคนที่ย้ายถิ่นฐานนะครับเพื่อมาทำงานของสองนิคมอุตสาหกรรมนี้นะครับก็เลย แชร์ให้ว่าผมเลือกพื้นที่ยังไงในการทำธุรกิจนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอ่ายินดีมากๆที่ได้มาแชร์ข้อมูลกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ